ครับมาถึงแล้วครับรีสอร์ท แคนดี้เฮ้าส์รีสอร์ทนะครับ รีสอร์ทนี้อยู่ที่ แสมสารนะครับ เลยตลาดแสมสารมาแล้วขวามานิดนึงนะครับ ก็จะเป็น รีสอร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นะครับ นะครับ แคนดี้เฮ้าส์ นะครับ บริเวณด้านนี้เป็นที่ลานจอดรถนะครับ สะดวกสบาย นะครับ ดูแล้วพื้นที่กว้างนะครับ ถ้ามองจากด้านโน้นนะครับลงไปก็จะเป็น สระเด็กนะครับ สระเด็ก นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับบริเวณตรงที่สระว่ายน้ำของเด็กนะครับก็จะมี นักท่องเที่ยว มาเป็นจำนวนมากนะครับ แคนดี้เฮ้าส์ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครับ บริเวณมุมสระว่ายน้ำห้องเด็กนะครับ ภายในรีสอร์ทร่มรื่นมากนะครับ สำหรับด้านนี้เป็นบริเวณห้องพักนะครับ ห้องพักอยู่ด้านหลัง ห้องกว้างมากนะครับมีทั้งหมดสามเตียง ส่วนด้านนี้ก็จะมีสระเด็กนะครับ เป็นสระว่ายน้ำของเด็กเล่น นี่ครับบริเวณห้อง
หนูตั้งใจฝึกซ้อม
ห้องพัก
รู้สึกตอนนี้ลูก ขอให้มีความสุขในทุกวันที่ฝึกซ้อมนะลูกนะ
นี่ มีคนพักเรียบร้อย สู้ๆค่ะ นี่ครับเตียง มีเตียงคู่แล้วก็มีเตียงเดี่ยว ห้องกว้างมาก
สิ่งที่ฝัน
นะครับ
จึงพร้อม
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้
นี่ครับ
แม้มัน จะยาวแสนไกล จะสู้ต่อไป
นี่
ละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ด้านหน้านี้หรือที่
สำหรับลูกค้าที่มานะครับ ทานกันใหญ่เลยต้องใช้หิวจัด
นี่คือข้าวต้มมัดของร้านหมู หนูน่าจะต้องจดจำได้ว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นต่อไปนี้คือกลิ่นใบตองที่ห่อข้าวต้มมัดไส้อะไร อันนี้นะครับอันนี้นะครับ
ห้องน้ำกว้างมากครับ
ท่านผู้ชมครับมีข่าวดีมากๆนะครับมาบอกน้องๆเยาวชนที่มีความประพฤติดีแต่อาจจะขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับมูลนิธิชัยศรีวัฒนประภาได้มอบโอกาสทางการศึกษากับน้องๆที่ต้องการเรียนต่อชั้นม หนึ่ง ม สี่